ยินดีต้อนรับ ทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่างวัยต่างขนาด ที่นี่ ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย ไม่เลือกชั้นวรรณะ ให้มันวุ่นวายหัวใจแต่ประการใด และที่สุด ไม่เลือกอาชีพ ใครจะมีอาชีพอะไร เชิญตามอัธยาศัย แต่ที่แน่ๆ ก็คือเรื่องราวของมนุษย์ มนุษย์มีปัญหามาตั้งแต่ เริ่มเกิด มิน่าล่ะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการเกิดเป็นทุกข์ ไม่เกิดไม่ทุกข์ สิ้นการเกิดก็คือ สิ้นทุกข์ หมายความว่าอะไรลุง สิ้นการเกิด ตายใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ คำว่าตายไม่ได้หมายความว่าสิ้นสุดการเกิดนะคุณโยม ตรงนี้แหละฮะ เป็นภาษาที่เข้าใจ ยากหรือแทบจะเข้าใจไม่ได้เลยครับ ขนาดตายแล้วไปเผาแล้วเอาไปฝังแล้วไปดองไว้แล้ว ยังบอกว่า ยังไม่สิ้นสุด การเกิด มันจะรับได้ยังไงมนุษย์ ก็เพราะ ที่ผ่านมา มันรับไม่ได้นั่นแหละจึง มีลุงหงอก มาอยู่ในจอเพื่ออธิบายขยายความ ให้ได้กรุณา ครุ่นคิด พินิจ พิจารณา ไตร่ตรอง อย่างแยบยลและ แยบคาย นะ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องราว ของตัวของเราเองล้วนๆเลยนะครับแบบ 100% เลยล่ะ คำถามง่ายๆ มีใครสักกี่คน จะรู้ว่า แต่ละท่านแต่ละคนเนี่ย ตายเกิด เกิดตาย ตายเกิด เกิดตาย มากี่ ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสน กี่ล้านล้านของช่วงชีวิตหนึ่งหนึ่ง คำว่าช่วงชีวิตหนึ่งหนึ่งหมายความว่า ในแต่ละรอบ ของเกิดมีชีวิต แล้วก็ล้มหายตายจากไป นั่นนะฮะรอบแล้ว รอบเล่า ในรอบที่ ท่านกับผม หรือทุกชีวิต มาเกิดในโลกใบนี้ รอบแรกเกิดปุ๊บดับปั๊บเลย เพราะมันมีขนาดเล็ก เกิดปุ๊บดับเลย เกิดใหม่ ดับใหม่ ฟังให้ดีนะฮะจุดนี้สำคัญนะครับ พอเกิดปุ๊บดับปั๊บ มันอยู่ในจุดเดียวกัน เกิดกับดับ อยู่ในจุดเดียวกัน แปลว่าสตาร์ทและ finish อยู่ในจุดเดียวกัน ใน คิดเป็นเวลาเต็มๆคือในวินาทีเดียวกัน เกิดปุ๊บดับปั๊บในวินาทีเดียวกัน ฟังให้ดีนะฮะตรงนี้ พอรอบต่อไป เกิดปุ๊บ2 วินาทีจึงดับ รอบต่อไป เกิดปุ๊บ3 วินาทีจึงดับ แปลว่า ขนาดมันใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้นนั่นเองครับผม จนกระทั่ง มาถึงท่านและของผม นี่นะฮะการเกิด ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นการเกิดหรือการดับ คำว่าดับก็ใช้คำว่าตายกันแล้วกัน เกิดปุ๊บ ตายปั๊บ เกิดปุ๊บ2 วินาทีตาย นั่นนะฮะคือสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยครับผม อยู่ในกรอบนี้ ถ้าเป็นไวรัสไวรอย ไวรัสจะเรียกมันว่าโคโรนา หรือจะเรียกว่าโควิด คำว่าเกิดปุ๊บ ตายปั๊บ มันใช้ความเร็ว เศษหนึ่งส่วน เอางี้ดีกว่า ใช้ความเร็ว10ยกกำลังลบ15ถึงลบ16ครับท่าน มันก็แปลว่า เขียนเลขหนึ่งทิ้งเอาไว้ เติมเลขศูนย์ไป15ตัว แล้วก็นับจำนวนทั้งหมด หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเนี่ยครับ นั่นนะฮะ นั่นคือความเร็วของ การเกิดและการตาย ในช่วงเวลาที่มีเร็วขนาดนั้นนั่นคือไวรัสนะครับ <laughs> ครับครับครับ หวังว่าคงจะ พอจะลำดับ ไอ้ตรงนี้ได้นะครับ ละเอียดครับผมเนียนมากครับเรื่องนี้ พอไหม ตีแตกตัดตกเลยได้ไหมครับว่า ทีนี้ในชีวิตของมนุษย์เนี่ย พอเกิดปุ๊บมาตั้งแต่ ปฏิสนธิอยู่ใน พระราชครรภ์ของพระราชมารดาของทุกท่านทุกคน ไอ้คำว่าดับหรือคำว่าตาย มันใช้เวลาอายุเท่ากับเท่าไหร่ บางคนก็60 ปี 70 ปี 50 ปี 20 ปีเอาแน่นอนไม่ได้ คำว่าตาย คำว่าตายเนี่ย แปลว่าช่วงเวลาช่วงชีวิตหนึ่งหนึ่ง ถ้าหากว่าทุกคน100 ปีแปลว่าช่วงชีวิตยาวนานถึง100 ปี แล้วค่อยตาย ไอ้ตรงนี้สำคัญนะฮะฟังให้ดีครับ ถ้าใครก็ตามที่ยังไม่สามารถที่จะ พัฒนาตนให้ บริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ใจ แล้วก็บริสุทธิ์จิต จะต้องเกิดอีกแน่นอน แต่ถ้าหากว่าบริสุทธิ์กายใจจิตแล้ว แปลว่าไม่ต้องมาเกิดแล้ว ตรงจุดนี้เรียกว่าดับสนิท เกิดแล้วดับสนิท ไม่เกิดอีกแล้วนั่นเองครับ จบนะครับ อีกครั้งก็ได้ฮะเกิดแล้วดับ แรกที่เริ่มเกิด มันไม่สนิท คำนี้คำว่าดับเอาคำว่าตายมาแทนที่ซะเกิดแล้วตาย นี่คือไม่ใช่ดับ ตายแล้วเกิด เกิดใหม่ไง เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดใหม่ ครั้งแล้วครั้งเล่าถ้าเป็นขนาดเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยเป็นไวรัสนะฮะ มันก็เร็วมาก ซึ่งเป็นความถี่ที่สูงมากเลย ถ้าเป็นมนุษย์เรา อาศัยสว่า100 ปีตาย ปีที่100นี่นะครับคนไหนก็ตามที่สามารถพัฒนากายใจจิตให้สะอาดและบริสุทธิ์ ได้ แปลว่าดับสนิทเลยไม่ต้องเกิดอีกเป็นครั้งต่อไป ไม่งงนะ ไม่งงนะครับ ขอบคุณตัวเองครับที่ฟังลุงหงอกทัน แล้วก็ พอพยักหน้าตาม หรือพอเข้าใจตาม แล้วก็รอวันนั้นครับลุงบอกว่าเป็นการเข้าถึงครับท่านตรงนั้นนะ เข้าถึงอะไร เข้าถึงความว่างก็ว่าได้ เข้าถึงพระนิพพานก็ว่าได้ เข้าถึงสุญญตาก็ว่าได้ เข้าถึงอนัตตาก็ว่าได้ เข้าถึงปรมัตถสัจจะ ก็ว่าได้ เข้าถึงเดอะก็อดพระเจ้าก็ว่าได้ครับ จบไหมครับ จบนะ นั่นนะของจริงของแท้ต้องมันอยู่ในกรอบอ้างอิงที่ว่านี้มันจึงจะใช่ ใช่แบบลงตัว ถ้าหากว่าคนไหนที่ ปฏิบัติได้ไม่ถึง มันก็งั้นแหละ ก็ฟังกันมาหลายร้อยรุ่นคนแล้ว ก็ดีฮะที่ได้มีโอกาสได้ฟัง คนอื่นเขาเล่านู่นนี่นั่นให้ฟัง หรือไปอ่านหนังสือตำรับตำรานู่นนี่นั่นที่อ่านมาจำมา ก็ถือว่าดีมันไม่ได้สูญเสียหายไปไหนนะครับ แต่เวลามาเปรียบเทียบกับลุงหงอกกำลังเล่าสู่ฟังเวลานี้มันต่างกันไหมครับ ถ้าต่างกัน ย้ำถ้าต่างกัน ถามว่า ตัวเองได้อะไรไหม ในขณะที่มาใช้เวลาด้วยกัน เราเริ่มมาตั้งแต่ ตั้งเวลาไว้ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เอาเข้าจริงวันนี้ น่าจะเป็น 2 ทุ่ม 20 นาทีครับ ก็จะมีให้ สลับกันทุกๆเย็น 2 ทุ่มโดยประมาณนะครับ คำว่าทุกวันนี้ เราไม่เรียกว่าตายเกิด เป็นการ เกิดดับเกิดดับเกิดดับ ทุกลมหายใจเข้าและออก ธรรมชาติมันทำงานกัน เรียกว่า มันเป็นคลื่น ก็เลยพูดเป็นภาษาก็น่าจะเป็นคำว่าเกิดดับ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  เดี๋ยวนี้แหละครับ ไอ้เกิดดับเกิดดับตัวนี้ฮะ ภาษาพุทธศาสตร์จะเรียกว่าปรุงแต่ง หรือสังขาร สังขาร แปลว่าปรุงแต่ง ตัวนี้จะเข้าใจยาก ยกเว้นเข้าถึงเท่านั้นจึงจะเข้าใจโดยแจ้ง แต่เอาเถอะ ถึงแม้ว่ายากมันก็คือผ่านภาษาพ่อขุน